คือผมนะครับพยายามเตือน สังคมในท่ามกลาง ความเห็นต่าง ไม่ว่าในบริบทที่ตัวเอง นะครับ ไปยืนอยู่ในสถานะใดก็ตามว่า เราควรมีพื้นที่เหลือ ของความเป็นมนุษย์เอาไว้ ทุกกรณี กรณีที่เกิดขึ้นกับ เจ้าบุ้ง ชื่อจริงว่าเนเนติพรเสน่ห์สังคม โดยตัวผมไม่รู้จักเขาหรอกนะครับเพราะว่าเขาเป็นคน รุ่นลูกรุ่นหลาน ห่างกันหลายปี แต่ผมก็เพิ่งรู้มาไม่นานนี้ว่า พ่อเขากับผมนี่เป็นเพื่อนกัน วันหนึ่งเนี่ยนะครับที่ถ้าใครได้ดูในหน้าเพจเนี่ย ผมไปฟัง การเทศนาของหลวงพ่อสินทรัพย์หรือว่าพระสิ้นคิดที่ฉายา แล้วก็ได้ไปเจอกับพ่อของเจ้าบุ้ง ได้มีการแนะนำตัวว่าเราเพื่อนกันสมัยอยู่รามคำแหง
เออ
แล้วก็ ตัวเขาเนี่ยนะครับถูกยิงในเหตุการณ์ พฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับจากมุมวัดสะเกต ในคืนวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ซึ่งผมก็นะครับนึกย้อนตอนขณะนั้นผมอยู่บนหลังคารถมีการหามร่างอยู่หลายร่าง ก็เข้าใจว่าเป็นร่างหนึ่งของเขา ซึ่งได้รับบาดเจ็บ ด้วยการถูกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก ความเป็นเพื่อนเขาก็กล้าถอดเสื้อให้ดูเพราะว่าเราก็ไม่เจอกันมาเลยนะครับหลังจากเหตุการณ์นั้น รอยผ่าตัดนี่นะครับ เป็นร่องรอยให้เห็นนะครับเต็มบริเวณหน้าท้องต่อกับหน้าอก คือเขานะครับทำหน้าที่อยู่ในกระบวนการตุลาการ เราก็เพียงได้ยินข่าวแล้วก็จำไม่ได้ว่าเป็นใครเพราะว่ามันผ่านกันมา ยาวนานเกินกว่าสามสิบปี วันนี้เขามาเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมเข้าวัด ความสามารถนะครับพิเศษเป็นช่วงรอยต่อชะตาชีวิตเล่าฐานะเพื่อนให้ฟังกันว่า ก่อนจะสอบผู้พิพากษาคืออยากจะเป็นศิลปินเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ เขียนเพลงได้ร้องเพลงลูกทุ่งก็เพราะ นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดก็ ผู้อาวุโสของครอบครัวชี้ว่า ศิลปินในครอบครัวเรามากแล้วนะครับก็เลือกเส้นทาง อาชีพการไปทำหน้าที่ เป็นผู้พิพากษา คือชีวิตก็นะครับก็เล่าเรื่องราวแต่วันนี้เขาก็ในฐานะเข้าวัดเข้าวาปฏิบัติธรรม นะครับแล้วก็ เขียนบทเพลงขับขานเองบ้าง นะครับแล้วก็ให้คนอื่นขับขานบ้าง เป็นบทเพลงเกี่ยวกับหลักธรรมทั้งนั้นคล้ายๆเพลงผมเนี่ยแต่ก็เป็นลูกทุ่งนะครับแล้วก็ อยู่ในบริบทอย่างนี้ ผมก็ถามว่าแล้ว แล้วลูกเป็นยังไงบ้างนะครับก็เขาก็แนะนำว่าเขาเป็นพ่อของของบุ้ง ก็ก็ยืนคุยกันว่าในฐานะคนที่เป็นพ่อโวกเป็นพ่อด้วยกันก็เล่าให้ฟังกันว่า ความปรารถนาของเขาอยากให้ผู้ใหญ่หรือใครก็ตามเนี่ย ได้เข้าไปพูดคุยไม่ใช่เฉพาะ เจ้าบุ้ง คือทุกคน นะครับก็เชื่อว่าถ้ารับฟังกันแต่ละฝ่าย จะเป็นการหาทางออกได้กันเป็นอย่างดี เพราะการต่อสู้ในเวลาหนึ่งหนึ่งเหมือนตัวเขาก็สู้ในเหตุการณ์พฤษภาปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถูกยิง นะครับพอมายุคนี้นะครับ แล้วก็ นะครับก็ลูกสาวอีกคนเป็นพี่ก็คอยประสานไปดูแล นะครับน้องสาว ซึ่งก็มีจิตใจเด็ดเดี่ยว เรียนหนังสือเก่ง นะครับภาษาก็ดี ซึ่งเนี่ยนะครับคนเป็นพ่อซึ่งแน่นอนที่สุดนั้น นะครับ คนที่ผ่านการต่อสู้กันมาก็จะเข้าใจหลักคิดอะไรก็ตามและค่อยๆทำความเข้าใจ กันเป็นยุคเป็นสมัย นะครับ ผมเองเวลาที่มีโอกาสได้พูดคุยแสดงความคิดเห็นต่างๆว่าถ้าจะมีการนิรโทษกันคราวนี้นั้น นะครับในคดีที่เกี่ยวข้องกับทางการเมือง ทุกคดี นะครับควรควรที่จะปล่อยไปในคราวเดียว นะครับและก็ถ้าวิตกเรื่องใด นะครับโดยเฉพาะเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง นะครับซึ่งกฎหมายก็มีอยู่ ก็สามารถเนี่ยนะครับเขียนป้องกันเอาไว้กันได้ แต่หลักคิดที่มันใหญ่มากกว่านั้นก็คือว่า ความตายของบุ้งในวันนี้ซึ่งผมก็ส่งข้อความไปแสดงความเสียใจ กับพ่อเขาแล้วก็ตอบกันมาเนี่ยในฐานะของคนเป็นเพื่อน คือนะครับกรณีนี้เนี่ยนะครับก็ควรจะเป็นอุทาหรณ์ สำหรับนะครับการปฏิบัติหน้าที่ของ ตั้งแต่รัฐบาลเลย รัฐบาลที่กำกับดูแลนะครับกระทรวงยุติธรรม ยุติธรรมกำกับดูแล กรมราชทัณฑ์ แน่นอนที่สุดนั้น ทางกรมราชทัณฑ์ ย่อมรู้ดีว่าการอดอาหารของ บุ้งและคนอื่นๆนั้น อดจริงไม่อดจริงย่อมรู้ดี และเมื่อเขาอดจริงนั่นต้อง
ใช่
นั่นต้องอยู่ในนะครับสภาพของการดูแลอย่างเข้มข้น เพราะเขาได้แสดงถึงซึ่งความเด็ดเดี่ยว นะครับแล้วก็ นิ่งก็คือหมายความว่า ไม่ได้ยี่ยี่ระกับความเป็นความตาย ที่อยู่ในเบื้องหน้า เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยนะครับที่จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเนี่ย ความจริงมันเป็นเรื่องหลักคิด เพราะเนี่ยนะครับข้อเท็จจริงหนึ่งต้องปรากฏชัดอยู่แล้ว ว่าใครเป็นอย่างไร จะนำมากล่าวอ้าง ใดๆก็รับฟังไม่ได้ และก็เมื่อเทียบเคียงกับกรณีอดีตนายกทักษิณ นะครับเข้ามายังไม่ถึงคืน การใช้ดุลพินิจ ในการส่งโรงพยาบาลตำรวจเป็นการคาดการณ์เกรงว่าวิตกว่า นะกลัวว่านะครับก็ไปอยู่ในมือหมอโรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็รายการพิสูจน์ ว่าอยู่โรงพยาบาลตำรวจจริงหรือไม่เพราะกล้องทีวีวงจรปิดพร้อมใจ เสีย คือจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ในช่วง สายของวันนี้เนี่ย นะครับก็ถ้าดูห้วงเวลาเนี่ยมันจะเป็นห้วงเวลาของความล่าช้า ความเป็นจริงจะต้องต้องรีบตัดสินใจ นะครับ คือเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของการมาตำหนิอะไรกันภายหลัง แต่เป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำระหว่างคนหนึ่ง นะครับซึ่งต้องคดีทุจริต และก็อยู่ระหว่างการถูกดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองเหมือนกันนะ นะครับ กับอีกคนหนึ่งเป็นนะครับอายุน้อยกว่า นะครับก็อยู่ระหว่างเนี่ยนะครับอายุยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบแปด การปฏิบัติ ของทางราชทัณฑ์ขึ้นอยู่กระทรวงยุติธรรมขึ้นอยู่กับรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสิน เป็นการปฏิบัติที่แตกต่างกัน นะครับไม่เสมอภาคกัน และชีวิตของคนที่ไม่เท่ากัน เพราะเนี่ยนะครับ ความเป็นจริงกรณีนี้เนี่ย ผมในฐานะที่ไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์มาก่อนเพราะว่าเคยติดเชื้อในกระแสเลือด เพราะฉะนั้นเขาจะต้องรู้เรื่องชีพจรเรื่องอาการอะไรต่างๆนะครับซึ่งจะต้องมีการตรวจตราอย่างเข้มข้นและถ้ารู้ว่าเกินมือเนี่ย นะครับจะต้องรีบส่ง และเนี่ยนะครับเมื่อส่งในสถานการณ์แบบนี้ความเป็นจริงนั้น คนที่ตายในเรือนจำในโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ก็มีมากกันแต่ว่าเขาเป็นบุคคลที่ไม่เป็นที่รู้จัก แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยในการส่งไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์และเป็นเรื่องที่มันละเอียดอ่อน มันเป็นเรื่องที่เปราะบาง นะครับของสังคมอยู่แล้ว แทนที่จะมีความตระหนักโดยเฉพาะ นะครับพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย คุณหาเสียงไว้อย่างไร นะครับ เช่นเรื่องสิทธิการประกันตัวนี่คุณเน้นเลย นะครับและคุณก็ไม่ได้ทำหน้าที่อะไร และมีหนำซ้ำเมื่อเป็นรัฐบาลเนี่ย นะครับนายกที่สั่งการกระทรวงยุติธรรม ในการจะเข้าไปดูแลนะครับเรื่องความเสมอภาค คุณก็ไม่ปฏิบัติถ้าคุณดูแลบุ้งเนี่ยเหมือนกับอดีตนายกทักษิณ วันนี้บุ้งก็ไม่ตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับยังมีคนที่เหลืออดอาหารอยู่อีกสามคน แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับวัวหายล้อมคอกหรืออะไรก็ตาม แต่ผมอยากให้สังคมเนี่ยนะครับ มีความตระหนักว่าเราจะแสดงความคิดเห็นใดก็ตาม นะครับควรจะเหลือพื้นที่ของความเป็นมนุษย์ นะครับคือวันนี้เนี่ยนะครับคนที่เหลืออยู่ครอบครัวนี่ทุกข์ระทมแน่นอน นะครับเพราะว่าต้องสูญเสียคนในครอบครัว แล้วก็เขาควรที่จะมีอายุที่จะใช้ชีวิตต่อไป การต่อสู้การคิดของคนวัยหนึ่ง ถ้าสังคมไม่รู้จักการให้อภัยเลย ผมว่าบุ้งเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับภูมิธรรมเวชยชัย
อืม
พรหมินทร์เลิศสุริยเดช ไอ้นั่นจับอาวุธสู้กับรัฐบาลไทยนะ
ใช่ใช่
ไอ้นั่นจับอาวุธนะจับปืนนะจับปูนจับปืนลุกขึ้นสู้กับรัฐบาลไทย แล้วแล้วสุดท้ายก็ให้อภัยกันได้ เห็นไหมว่าหกสิบหกทับสองสามเข้ามาได้ วันนี้เป็นรองนายกควบพาณิชย์
อืม
เป็นเนี่ยนะครับ รองนายกฝ่ายความมั่นคงกำกับดูแล กระทรวงกลาโหมก็ ก็ยังเป็นได้
อืม
นั่นที่เคยจับอาวุธสู้กัน นะครับพวกนี้ถ้าเทียบแล้วเทียบเทียบรุ่นนี้ไม่ได้เลย
ใช่ใช่
นะครับ พรหมินทร์เลิศสุริยเดชก็เลขาธิการนายกเหมือนนายกน้อย ทำไมเนี่ยนะครับทุกคนให้คนอื่นก็ให้โอกาสและตัวเองก็รับโอกาส
อืม
แต่ว่าเนี่ยนะครับกับชีวิตเยาวชนเนี่ย ทำไมไม่รู้จักการให้โอกาสเขาบ้าง เห็นไหมหลักคิดวิธีการคิด ในนั่นตายฟากแล้วเป็นหมื่นนะ นะครับตั้งแต่เสียงปืนนัดแรกที่บ้านนาบัวมานะ จนกระทั่งหกสิบหกทองสองทับสองสาม ก็ให้อภัยแก่กันได้ วันนี้เนี่ยนะครับผมว่าสังคมเราเนี่ย คือการเนี่ยนะครับเราต้องระมัดระวังคือมันเป็นรอยต่อมันเปราะบาง และเนี่ยนะครับถ้าประชาชนแต่ละฝ่าย ไม่เข้าใจเนี่ย เราก็จะเจอเนี่ยนะครับ กลุ่มที่ต้องการอำนาจต่อ ก็จะอาศัยสถานการณ์อย่างนี้เข้ามานำมาใช้ ความเป็นจริงคือรัฐบาลนี้ต้องรับผิดชอบเต็มๆเอาถ้อยคำที่คุณหาเสียงนั่นแหละ นะครับไม่ต้องเอาความรับผิดชอบอื่นใดเลย แล้วเนี่ยนะครับในลักษณะที่ไม่หือไม่อือใดๆเนี่ย ความรู้สึกเนี่ยนะครับที่ไม่ได้ คำนึงถึงความตายของประชาชน เอาตั้งแต่นายกทักษิณมาเนี่ย เคยได้ยินเรื่องทำบุญในคนเสื้อแดงสักทีไหมนะ
อืม
อ่า เคยเอาดอกไม้ไปวางสักที่ไหมพอเข้ามาเมืองไทยเนี่ย ไม่มี นะครับแต่ว่าวันนี้เพื่อจะเทียบเคียงกันว่า นะครับการ การให้สิทธิ์ ระหว่างคนหนึ่งเป็นอดีตนายกคนหนึ่งเป็นนักกิจกรรมเนี่ย ผมว่าเนี่ยนะครับความไม่เสมอภาคต่างหาก นะครับที่ฆ่าบุ้งในวันนี้ นะครับก็ขอแสดงความเสียใจ กับครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งความจริงเขาเจตนาเขาไปไกลมากนะ เขาบริจาคร่างกายให้กับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ นะครับแล้วก็ไม่ทราบว่าทางโรงพยาบาลสามารถรับร่างเขาได้ไหม ทุกอย่างนี่เขาเขามีสตินะครับ อะไรที่มอบมรดกให้กับใคร นะครับให้กับพี่สาวให้กับเจ้าเด็กหยกเขาระบุไว้ทั้งหมดแม้กระทั่ง สมบัติชิ้นสุดท้ายก็คือร่างกาย นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่า จะเข้าคุณสมบัติที่ธรรมศาสตร์เขาจะได้ รับร่างนะครับไปเป็น อาจารย์ใหญ่ให้กับนักศึกษาแพทย์ได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นก็เป็นการตัดสินใจอย่างอย่างมีสติ นะครับเพียงแต่ว่ามันบาดแผลเนี่ยมันจะร้าวลึกเข้าไปเรื่อยๆนะครับถ้าการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันไม่ตรงจุด ความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเราดู ความประสงค์ของพระเจ้าแผ่นดินต่อทั้งสองรัชกาลเนี่ยเรื่องเหล่านี้จะไม่เกิดเลย รัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับขอพระราชทานอภัยโทษ ในเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่างชาตินี่ไม่ขอก็ให้ และที่สำคัญที่สุดนั้น การจะไปขอพระบรมราชานุญาตเพื่อดำเนินคดีกับใครท่านไม่เคยอนุญาต รัชกาลที่สิบก็ไม่ประสงค์ที่จะดำเนินคดีกับใคร จนกระทั่งรัฐบาลกลับหลังหัน นะครับเรื่องราวเหล่านี้ ความเป็นจริงก็ สถาบันก็เดือดร้อนอีกนะ
อืม
ทั้งที่ทางสถาบันพระมหากษัตริย์เองนั้น ท่านทรงปล่อยวางกันในเรื่องนี้นะ และก็ไม่ประสงค์และก็เป็นมีหลักฐานที่เป็นวิทยาศาสตร์ก็คือว่าสามปี นะครับไม่มีการดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองกับใคร ความเป็นจริงบ้านเมืองของเราก็จะอยู่ในท่ามกลางความผาสุก นะครับแต่ว่าเมื่อได้มีการใช้อำนาจรัฐขึ้นมาใหม่ และก็ท้ายที่สุดนั้น เมื่อ อำนาจมันได้ถูกใช้ และการปฏิบัติอย่างไม่ เสมอหรือว่าเท่าเทียมกันที่เท่าเทียมกันนั้น มันจึงเป็นโศกนาฏกรรม อย่างที่ไม่ควรจะเป็น เพราะฉะนั้นถัดจากนี้ไปเราคงจะเห็นหลากหลายเรื่องราว กับปัญหาที่มันสะสมกันอยู่
อืม
ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับ วันนี้เป็นวันครบรอบ รอบปี นะครับที่มีการเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้ว รวดเร็วมากนะ
ใช่
นะครับเรานั่งพูดกันเรียงวันเรียงวันกันมาเนี่ย จะร่วมสองปีสองปีแล้วนะ
สองปีแล้ว
นะครับ เวลาเดินเดินไปเร็ว ความเสียหายก็เดินไปอย่างรวดเร็ว ความเป็นจริงทุกถ้อยคำ นะครับในการ รณรงค์หาเสียงเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ย ได้รับการบันทึกทุกขั้นตอน นะครับ ตั้งแต่วันตระบัดสัตย์แห่งชาติแล้ว <laughs> หมายความว่า นะครับปกติประเทศเราควรจะมีวันซื่อสัตย์แห่งชาติ นะครับแต่นี่เราจะมีวันตระบัดสัตย์แห่งชาติแล้ว และก็ท้ายที่สุดนั้น ในตลอดระยะเวลาหนึ่งปีนี้เนี่ย ก็เป็นเวลาที่ มันไม่ได้สูญเปล่าแต่ว่ามันได้สร้างความเสียหาย ให้กับประเทศ มากขึ้นตามลำดับ คือณวันนี้ยังไม่รู้สึกรู้สา ไม่ว่าการกระทำของพ่อการชี้แจงของลูกก็ตาม ในเรื่องกรณีของพม่าเนี่ย เพราะเนี่ยนะครับอะไรที่มันไม่ใช่หน้าที่เนี่ย ไม่รู้จักตัวเองว่าอยู่ในสถานะไหนเนี่ย และก็ได้รับการปฏิเสธกันรอบวง ไม่ว่าจะฝ่ายรัฐบาลพม่าและชนกลุ่มน้อยรัฐบาลพลัดถิ่น ต่างก็โบกมือไม่เอาด้วยกันทั้งคู่เนี่ย แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ไอ้ความร้าวฉานต่างๆในสถานการณ์ที่สงครามมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย นะครับ คนที่ไปทำเรื่องนี้มันรับผิดชอบไม่ได้ อย่างที่ผมเราพูดกันมาหลายวันว่า ดูเสมือนหนึ่งว่า ทุกเรื่องเนี่ยเข้ามารอบนี้เนี่ยนะครับมาทำลายโดยเฉพาะ
และเสียหายนะเพราะว่าวันนี้มีการปล่อยภาพแล้ว ของการเข้ามาของทหารต่างชาติ แล้วจะเข้ามาในรูปแบบของ ของลาออกจากราชการไว้เป็นการชั่วคราวเข้ามาเป็นทหารรับจ้างเข้ามาปฏิบัติการ ในนามอเมริกาในนาม ซี ไอ เอ ในนามองค์กรยุติธรรมเนี่ย ภาพตั้งแต่ ปีที่แล้วเริ่มทยอยปล่อยแล้ว เข้าไปฝึกอาวุธเข้าไปปฏิบัติการในการสู้รบอะไรต่างๆแล้วไอ้นักโทษนี่ไปคุยกับกลุ่มคนพวกนี้เท่ากับว่า สนับสนุนกันมากขึ้น มันมีส่วนร่วมกันมากขึ้นมันจะถูกตีความไปแบบนั้น
ทีนี้เนี่ยนะครับ คือความไม่รู้จัก นะครับว่าตัวเองสถานะอะไรหรือรู้จัก
อืม
และต้องการให้เกิดสิ่งเหล่านี้
อืม
คือณวันนี้ทุกเรื่องนี่นะครับที่ผมพยายามพูดมาหลายวันนะ มันเหมือนคนที่คับแค้นแล้วก็มามาแก้แค้น
เออ
เพราะเนี่ยนะครับกรณีนี้ คือวิญญูชนเป็นนายกมาถึงสองครั้งอ่ะ ก็ย่อมที่จะรู้ว่าถ้าวันที่ตัวเองเป็นนายกอ่ะ อดีตนายกคนไหนก็ได้ไปเจรจานี้ได้ไหม เห็นไหมแล้วโดยสถานการณ์ที่เขามีปัญหาว่าทั้งรัฐบาลและชนกลุ่มน้อยเนี่ย นะครับต่างมีมหาอำนาจถือข้างกันสองข้าง และประเทศเรามันอยู่ตรงกลางเนี่ย นะครับเป็นสงครามที่เราไม่ควรจะเข้าไปยุ่ง เพราะเนี่ยนะครับ ประเทศไทยมันเสียหายมามากตามลำดับอยู่แล้ว แต่ความที่ตัวเองนั้นเนี่ยนะครับ ได้เข้าไปยุ่ง แล้ววันนี้ความจริงต้องออกมาขอโทษประเทศ และประชาชนนะ แต่นู่น วันนี้ก็ออกมาว่าเป็นเป็นความหวังดีเจตนาดี ก็ก็ให้ท้ายกันแบบนี้ไง คือหมายความว่า ไม่มีใครกล้าที่จะเห็นต่าง นะครับตั้งแต่นายกหัวหน้าพรรค นะครับรองนายก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกระทรวงการต่างประเทศปัจจุบัน ดีที่สุดก็คือพูดเรื่อง มีบารมีมีความหวังดีเจตนาดีแล้วและไอ้เจตนาดีบารมีมันมันมันได้อะไรมาบ้าง นอกจากไม่ได้อะไรแล้วมันก็เสียอะไรไป เพราะว่าถ้ามันมีบารมีกันจริงเนี่ย ป่านนี้ชนกลุ่มน้อยรัฐบาลพม่าเนี่ยเป็นปึกแผ่นแล้ว จับมือกันแล้ว นะครับได้ใช้ความบารมีความปรารถนาดีอย่างที่ว่า แต่สุดท้ายอย่างที่พี่นกเขาอธิบาย มันแลกมาด้วยภาพ
ใช่
นะครับเรื่องการฝึกอาวุธการใช้เป็นเส้นทางผ่านเนี่ย
ใช่
เห็นไหมว่าเหมือนกับการไปชี้เป้าให้มีการรื้อค้น นะครับไปสะกิดแผล
อืม
นะครับซึ่งทุกคนก็พยายามจะทำให้เห็นกันเนี่ย สถานการณ์ที่มันเปราะบางกันแบบนี้เราอยู่ภายใต้รัฐบาลแบบนี้ และก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
นะครับไอ้ความอึดอัดแบบนี้เนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดนั้นคนที่มีหน้าที่เวลามีสงครามเนี่ย เขาก็ย่อมจะรู้แต่ว่าประชาชน ที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่คือคนพวกนี้ก็มีเครื่องบินนะถึงเวลาเขาไปนะ
ใช่ใช่
แต่คนไทยไปไหนเอาผมถามก่อนเอา
มีเครื่องบินมีเงินฝากต่างประเทศ
อ่า เอาแล้วแล้วแล้วคนไทย
อืม
ไปไหนได้บ้าง
อืม
จะหลบไปไหนเอา นะครับเพราะฉะนั้นสงครามที่มันเกิดขึ้น คนไทยมันก็ไม่มีที่ไปเหมือนกัน เราจะอพยพไปไหน นะครับแต่ว่าคนก่อเหตุถึงเวลาไปไหนได้ ไปได้ทั้งโลกเงินก็มีเครื่องบินก็มีทุกอย่างก็มี
หนังสือเดินทางหลายเล่มหลายหลายประเทศ
หลายเล่ม บ้านไม่รู้มีกี่ประเทศ เรามีบ้านที่ไหนบ้างอ่ะ มีที่ประเทศไหนบ้างอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องราวเหล่านี้เนี่ย ความเป็นจริงเป็นเรื่องที่ต้องตำหนิ และที่ต้องตำหนิคือคนไกลรัฐ
ใช่
กรมควบคุมประพฤติไม่รู้สึกรู้สาเขาขอไปงานอะไรไอ้นี่เกินขออ่ะ เห็นไหมเกินขอ
อืม
อืม
เพราะเนี่ยนะครับถ้าผมจะบอกไปพักผ่อนก็คือต้องพักผ่อนนะ ไป ไหว้บรรพบุรุษที่เหลือ ความไม่น่าเกลียดนะครับระหว่างทางกินข้าวโน่นนี่บ้าง
อืมแวะได้บ้าง
ไม่มีใครว่า
ครับ
นะครับสงกรานต์ก็ ก็ก็ว่ากันไปแต่ว่าไอ้เรื่องนี้มันคือความเสียหาย
อืม
คือการไปเจรจากับกองกำลังเนี่ยครับที่เขารบกันนะ ไอ้นั่นใครจะอนุญาตได้ได้ และขอหรือเปล่า แล้วก็สุดท้ายก็ใครทำอะไรไม่ได้ไง เพราะหน่วยงานเหล่านี้ก็ขึ้นกับกระทรวง
ใช่
นะครับกระทรวงขึ้นกับรัฐบาลใครเป็นแกนนำรัฐบาล ใครเป็นนายกและใครและนายกคุกเข่าให้ใครเห็นไหมมันก็เป็นวัฏจักรกันไปแบบนี้ มันทำอะไรกันไม่ได้ นะครับจนกระทั่งเรื่องพอไปมาเลยเอาปัญหาเดิมเรื่องก็เต็มกันไปหมด นะครับเรื่องซี่กัมพูชาก็ทำท่าจะมีปัญหากันต่อ ทีนี้เนี่ยครับสถานการณ์ที่มันเป็นแบบนี้เนี่ย นะครับถามว่า ทำไมเขาจึงกล้าที่จะทำ นะครับนี่ไม่นับเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตจะเอาไว้ได้นะ
อืม
นะครับทุบกัญชาเพื่อต่อรองดิจิตอลวอลเล็ตนะ
อืม
และรวมแม้กระทั่งเรื่องแลนด์บริดจ์และเรื่องบ่อนคาสิโน
อืม
ที่ผมต้องเน้นย้ำก็คือว่า ไอ้นี่มาเร็วเคลมเร็วแล้วก็ทิ้งปัญหานะ
อืม
หมายถึงว่าฟับ
ใช่ใช่
ฟับ พรึบ คนไทยก็มารับชะตากรรมกันไป
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับ ไอ้คณะที่ดิวดิวเฮงซวยเนี่ย นะครับก็เป็นหน้าที่ ว่าคุณลากเนี่ยนะครับ คุณลากประเทศและสถานการณ์การเมืองของประเทศมาทำลายทุกกระบวนการในประเทศได้ยังไง คุณเอาอะไรไปการันตี คุณไปเชื่อเรื่องแบบนี้มาได้ยังไง นะครับและท้ายที่สุดนั้น มันก็เหมือนปรากฏว่าเอาขึ้นมาจากหลุมและควบคุมไม่ได้
อืม
เออ
นะครับแล้วเสร็จแล้วไอ้บรรดาไอ้บรรดาพวกปลูกผีทั้งหลายเนี่ย คิดจะไปปลีกวิเวกกันนะ
อืมหนีอ่ะ
เพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของคุณ ผีผีตนนี้คุณปลุกมาคุณมีหน้าที่ก็ต้องเอากลับไปหลุมเดิม
อืม
อืม
นะครับใครมีหน้าที่เนี่ยนะครับใครเป็นสาเหตุ ก็ต้องรับผิดชอบกันไปและก็เห็นได้ชัดว่าเกิดความเสียหาย
อืม
นะครับแม้กระทั่งกรณีเนี่ยนะครับวันนี้ ในเรื่องการปฏิบัติของทางราชทัณฑ์ กับสองเคสนั้นไม่เหมือนกันเลย
อืม
ใช่
นะครับถามว่าแล้วสุดท้ายความเสียหายมันเกิดอะไร เห็นไหมทุกเรื่องเห็นไหมเดือดร้อนเนี่ยนะครับสถาบันหลักของชาติทั้งนั้น
อืม
แล้ววันนี้ปล่อยปละละเลยเรื่องแบบนี้กันได้ยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็ยังมีความหวังอยู่ดูวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภา ว่าหลังยี่สิบเก้าพฤษภาเราก็คงจะได้คิดกันอีกแบบนึง
อืม
นะครับว่าบ้านเมืองเนี่ยเราจะปล่อยไว้ภายใต้สถานการณ์แบบนี้กันได้ยังไง เพราะเนี่ยนะครับเราเองก็เห็นแล้วว่า ความเสียหายเนี่ยมันมาก และทุกอย่างเนี่ยนะครับมันเหมือนไฟที่ไหม้ไปทุกสิ่งทุกอย่างทำลายกันแทบจะไม่เหลือ นะครับ และและเนี่ยนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เวลาที่จัดการความจริงมันก็สายไปกับความเสียหายด้วยนะ
ใช่
อืม
และก็ไม่รู้ว่าความเสียหายที่ผ่านมานั้น จะแก้ไขได้อย่างไร นะครับเพียงแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ตั้งแต่เริ่มจนกระทั่งบัดนี้ ไม่เคยมีประชาชนอยู่ในการตัดสินใจในแต่ละตอนเลย และพอเกิดปัญหาประชาชนคือผู้ที่ได้รับนะ และการปฏิบัติอะไรต่างๆคนที่รับผลเนี่ยนะครับไม่ว่าออกทางใดก็ตามนั้น มันก็คือประชาชนอีกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ บทเรียนที่สำคัญนั้นก็คือว่าคนที่สร้างเหตุให้ถูกยึดอำนาจมาสองครั้งก็ไม่หลาบจำประชาชนเองก็ปล่อยให้พวกนี้ก็ไม่หลาบจำเหมือนกันเอา
อืม ไอ้คนยึดเข้ามาก็ไม่หลาบจำนะ
คนที่ยึดเขามาก็ไม่หลาบจำไอ้นี่ยังซวยหนักกว่าเดิมอีก นะครับ ก็หมายความว่านะครับใช้กำลังไปยึดสองรอบ
อืม
ท้ายที่สุดนะครับมาร่วมมือ
เออ
นี่นี่แล้วไปยึดทำไม ไอ้นี่ก็ไม่หลาบจำ
อืม
นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเห็นไหมนำพาสู่บ้านเมืองสู่ความยุ่งเหยิงก้าวทุกขณะ อะไรที่เป็นรูปธรรมให้ประชาชนมีความสุขได้บ้าง ทุกอย่างก็ขายฝันไปกัน
อืม
นะครับผลผลิตจะมีรายได้เพิ่มขึ้นสามเท่าภายในสี่ปี
ไม่มีก็นี่ไงก็เนี่ย เราทั้งประเทศปีหนึ่งเราเหลือเงินแค่สามล้านล้านกว่าบาทเท่านั้นเอง
อืม
จ้ะ
แล้วจะไปหวังอะไรอ่ะ
อ่า
สามล้านล้านกว่านี่เราต้องใช้หนี้นะ
ยังยังไม่นับ
อ่า
เออ
หนี้ที่ว่ามันหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ
อ่า
เออ
เออของจีดีพี
แล้ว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 นี่เรากำลังหาหนี้เพิ่มต่อนะ
อ่ะ
ใช่แล้วสินทรัพย์อื่นนี่เขาเอาไปหมดแล้วนะ
คือวันนี้เนี่ยคือธนาคารเนี่ยคือที่เนี่ยเอานี่ก่อน
เออ
อ่าที่ที่ที่อ่าที่ไปกู้ธนาคาร
อืม
ธนาคารตอนแรกธนาคารเป็นของไทยนะ
เออ
แต่ตอนนี้ธนาคารเนี่ยนะครับเป็นของต่างชาติหมดแล้วนะ
ใช่เออ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้ามีการยึดเข้าไป
เออ
ที่บ้านต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็นของต่างชาติโดยปริยาย
ใช่ใช่โดยผลของกฎหมายนะ
ไอ้นี่ โดยผลทางกฎหมายด้วยดิ
เออ คือหมายความว่าเขาถือกรรมสิทธิ์ไม่ได้แต่เราก็เข้าไปไม่ได้เหมือนกัน
อืม
อ่า
เออ
แล้วไปโกงเขาไม่ได้ด้วยเพราะมีกฎหมายระหว่างประเทศอยู่
ใช่ ใช่
ที่ นี่นี่นี่คือสถานการณ์ความเป็นจริงของประเทศเรานี่
อืม
กลวงมากนะ
ก็ใช่ถึงได้บอกว่าประชาชนวันนี้ไม่ใช่สู้เฉพาะเรื่องการเมืองต้องสู้เรื่องเศรษฐกิจด้วย แล้วก็ต้องมองให้ออกว่าไอ้อำนาจที่มันเซตกันอยู่ในขณะเนี้ยมันกี่ฝ่ายกี่พวกที่มันรวมกัน เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมว่าต้องแหวกกันทุกด่าน เอาละนะครับผมก็วาดหวังว่า นะครับหลังยี่สิบเก้าพี่น้องจะได้ตื่นกัน นะครับเราคงจะรู้ว่าวันนั้นนะครับสถานการณ์ของประเทศจะเป็นอย่างไร และควรจะจัดการกันอย่างไร
อืมนะครับก็แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับประเทศไทยประชาชนก็รู้ไม่เท่าทัน <laughs> นักการเมืองก็ถูกคุมอยู่ข้างหลัง
เหลือแต่แคดเมียม
อืมนะครับที่ <laughs> ที่ไหม้กันอยู่แต่ละที่แต่ละที่นะครับแอบไหม้กันอยู่นะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับคุณจตุพรพรหมพันธุ์คุณนิติธรล้ำเหลือครับขอบคุณครับพี่ตู่ครับ
ครับสวัสดี
สวัสดี
ขอบคุณครับพี่
ครับ
ครับ
นกเขาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมธงชัยคำวิเศษและทีมงานทุกคนลาไปพร้อมกันวันนี้สวัสดีครับ